ได้ข่าวข่าวว่าลือเนี่ยเป็นผู้กล้าอันดับหนึ่งของหมู่บ้านเลยใช่ไหมฮะ โอ้โห ได้ข่าวว่าข้าไปยิงเสือนี่ คนเดียวโดดๆนี่
อืม
เจ้านี่ไม่กลัวอะไรเลยได้ข่าวว่าเป็นคนที่กลัว
เฮ้ยเขาเล่ากันเป็นตำนานเท่านั้นนะ ไม่มีอะไรหรอก
จริงนะได้ข่าวว่า กล้าไปยิงเสือนี่ จริงหรือเปล่า
โอ้ นี่ใกล้ๆนี่ ยิงหัวเลยนะจ่อหัวเลยนะ
เอาพี่กล้าขนาดนั้นเลยเชียว
ดูเหมือน30กว่าตัวมั้ง
โอ้โห
เข้าไปยิง จ่าฝูงมันอะเข้าไปยิงนะ
กล้ายิงจ่าฝูงเลยเหรอพี่นี่
อืม
พี่นี่กล้าที่สุดเลยนี่
อะไร เฮ้ยใครๆก็ทำได้แหละมันเป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้น
โอ้โห ความกล้าของพี่เนี่ยระดับประเทศเลยนะนี่
อ
โอ้สุดยอดเลยรถพัด
ืมไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
พี่ไปกี่คนนี่
อืม วันนั้นไปคนเดียว เออ
จริงๆเลยนี่พี่ผมไม่น่าเชื่อเลย
โอ้ ย
สุดยอดเลยนะพี่นะ โอ้โหเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นคงอะไรนี่ใจกล้าดีชิหาเลย
เหรอ อืมมันก็ เป็นตำนานเท่านั้นล่ะไม่มีอะไรหรอก
ได้ข่าวว่าพี่ไปยิงเสือนี่ระยะนี่10
โอ้
โล30 โลเลยนี่จริงหรือเปล่า
ถ้าสิบกว่าโลได้มั้งอืมใช้ปึงมาแตกยิเอา
10 กว่าโลเหรอ
เออ
โอ้พี่แม่งขนาดนั้นเลย
ก็ลูกเดียวใส่ลูกเดียวแค่เนี้ย
ใช้ลูกเดียวซ่าลุย
อืม โอ้โห30กว่าโลโห อันเนี้ยผม ทีเดียวเลยนะ ยิงแค่ทีเดียวนะ
โอ้โห
โดนนี่โดนหัวนี่ โดนเออ
โอ้โหแม่นขนาดนั้นเลย
มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่หรอก
โอ้ยสุดยอดเลยพี่นี่เนาะ
อืม อื ม
อะไรจะแม่นปานั้นนั่นอย่างกับจับวางเลยนะนี่
อืม โอ้โห โคตรไกลนะหมอให้อืม
คู่กายขนาดนั้นเลยเหรอ
ลูกเดียวเท่านั้นล่ะ
ได้ข่าวว่าพ่อแม่พี่นี่เป็นคนที่
อืม
ตลกที่สุดเลยนี้จริงๆหรือเปล่าพี่นะเล่าให้ฟังหน่อย
พ่อพี่นะสิ พ่อกับแม่พี่ วันเสาร์วันอาทิตย์อ่ะพี่กลับไปเยี่ยมพ่อแม่อีกเชียงใหม่เชียงดาวห่างกันประมาณ70กว่าโล แล้วพี่ก็ขับรถเครื่องไปใช่ไหมล่ะเออ แล้ววันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะวันนี้วันเสาร์ อยู่วันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็พ่อแม่ปลูกข้าวโพดไว้แล้วข้าวโพดมันนะ มันต้อง พ่นยาไง แล้วพ่อแม่พี่อะก็บอกว่า เออไม่จำเป็นต้องรีบพ่นขนาดนั้นต้นข้าวโพดมันยังเล็กอยู่ มันจะไป พ่น ยาฆ่า ยาขนาดนั้นยามันพูดอย่างนี้ไง แล้วพี่บอกว่าเออพรุ่งนี้วันจันทร์เดี๋ยวพี่จะไปทำงานแล้วนะถ้าไม่มีอะไรให้ช่วยพี่จะกลับพรุ่งนี้นะ พี่ก็พูดอย่างนี้ พ่อแม่พี่ก็บอกว่า โอ้ไม่มีอะไรหรอกเอ๋แน่ พี่ก็กลับ ถ้างั้นอ่ะพี่กลับตอนวันอาทิตย์ตอนเช้าเช้าตรู่เลย พ่อแม่ก็บอกว่าเข้าโบสถ์กันก่อนแล้วค่อยกลับ พี่ก็เข้าโบสถ์เสร็จเย็นๆพี่ก็กลับไปละ รู้ไหม เช้าตรู่ของวันจันทร์พ่อแม่โทรหาพี่กริ๊งกริ๊ง โอ้โหเกิดเรื่องใหญ่แล้วลูกพ่อ มีอะไร พ่อพี่ก็บอกว่า ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าให้ข้าวโพดนะวะ เรื่องใหญ่เรื่องด่วนมาก พี่ก็เพิ่งถามไปว่า เดี๋ยววันนี้กลับแล้วแล้วพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรให้ทำจะไม่กลับ70 กว่าโลเนี่ยจะเชียงใหม่จะเชียงดาวไปเชียงใหม่ พี่ก็ต้องขับรถกลับมา พ่อแม่ก็เป็นอย่างนี้แล้วแก่แล้ว
โอ้โห พี่เป็นนั่งเล่าเรื่องตัวยงนะเนี่ยสุดยอดเลยนะพี่โอ้โห หามุงตลกเลยสุดยอดเลยลบยักษ์แล้วเจอกันใหม่นะลูกพี่นะวันนี้ลาไปก่อนลาท่าผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย